ความจริงผมเรียนนี้นะครับ เดิมเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะนั่งตรงกลางนะครับเพื่อว่ากกต.เขาเรียกว่าผมเป็นกลางนะครับหมุนสลากนะฮะวงล้อเสี่ยงโชค ผู้โชคดีคนแรกได้แก่ ก่อนเวลา เหลือ1 นาทีผมจะบอกว่าเหลือ1 นาทีนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านคุณนพดล
ครับสวัสดีครับเลือกตั้งนะครับเป็นนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่อยากลงเนี่ยเพราะสายตกไหมผมก็พยายามนะครับออกไปรีวิวให้ข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำนะครับในนโยบายเนี่ยก็คือในเรื่องของ Smart City ทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมนะครับเรื่องดูแลเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือประชาชนได้
นิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้ครับที่จัดให้มีการพูดคุยดีเบตแถลงนโยบายเกิดขึ้น ผมถือว่านโยบายนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็สิ่งที่เหมือนเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นจังหวัดนะฮะที่เล็กๆอีกต่อไปนะแต่เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่กว้างขวางติดกรุงเทพมหานครที่ท่านผู้สมัครหมายเลข 4พูดไป ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่อุทกภัยน้ำเหนือกำลังจะลงมาอีกซึ่งเรากำลังรณรงค์อยู่ เพราะฉะนั้นในช่วง 3 ปีกว่าที่ผมมาทำหน้าที่นายกองค์การส่วนจังหวัดได้ เพราะมันจำกัดด้วยเวลา นะครับ สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากที่สุดตอนประเมินโดยปปช.นะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาปทุมธานีไม่เคยได้ เกินกว่า 60% นะฮะเป็นตัว D C D D ลบตลอดครับแต่ในช่วง 3 ปีเราสามารถอัปเกรดขึ้นมาอยู่ที่ 90% ขึ้น และในปีที่ผ่านมาเราสามารถทำคะแนน ITA ขึ้นไปถึง 98.32% นะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันชี้เห็นว่าเราพัฒนานะฮะ ปทุมธานีไปอย่างโปร่งใสนะครับ แล้วก็งบประมาณจากการที่ตั้ง 1,750 ล้านในปีที่ผ่านมาเราสามารถ เป็นงบที่เหลือจ่าย เป็นงบที่ท่วมมาถึง 481 ล้าน เพราะฉะนั้นในอนาคตปีต่อไป จากที่ทุกครั้งตั้งงบประมาณ 1,750 ล้าน เราต้องตั้งไปถึง 2,250 ล้านนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ก็คือทำให้จังหวัดปทุมธานีนั้นเนี่ยมีรายได้ขึ้นมาอยู่1 ใน 5ของจังหวัดที่มีรายได้สูงสุดของประเทศไทย โอเคนะ เวลาน้อยขอบคุณมากครับ
หมด